สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทยค่ะ คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันกันธิยาพรเนตรชัยรัตน์รับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะคะสำหรับในวันนี้นะคะ เราก็มีเรื่องราวข่าวสารดีๆที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยค่ะ เรื่องราวแรกนะคะ เกี่ยวกับทางด้านของศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย วาตภัย และดินโคลนถล่ม หรือว่าสปช.นะคะ ได้แจ้งเตือนประชาชนให้เฝ้าระวังน้ำทะเลหนุนสูง และน้ำเค็มลุกล้ำในช่วงของวันที่ หก ถึงวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์นี้นะคะ ด้านภาคใต้นะคะ เร่งตรวจสอบสิทธิ์รับเงินเยียวยาเพิ่มอีกกว่า สองแสน ครัวเรือนนั่นเองค่ะ โดยทางด้านของนางสาวสศิการวัฒนจันทร์ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ ได้เปิดเผยว่าศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย วาตภัย และดินโคลนถล่ม หรือว่าสปช.นะคะ ได้ออกประกาศให้เฝ้าระวังน้ำทะเลหนุนสูง และน้ำเค็มรุกล้ำในช่วงของวันที่ หก ถึงวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบแปด นี้นะคะ เนื่องจากอิทธิพลของน้ำทะเลหนุนสูงนะคะ ส่งผลให้ระดับน้ำในแม่น้ำนั้นเพิ่มสูงขึ้น และอาจไหลเข้าท่วมบริเวณพื้นที่ลุ่มต่ำ ริมแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำท่าจีน และแม่น้ำแม่กลองนะคะ รวมไปถึงชุมชนนอกแนวคันกั้นน้ำ และแนวเขื่อนชั่วคราวบริเวณที่ไม่มีแนวป้องกันน้ำถาวร หรือว่าแนวฟันหลอนะคะ ตลอดจนเฝ้าระวังน้ำเค็มรุกล้ำส่งผลกระทบต่อสุขภาพน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคและการเกษตรในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการ กรุงเทพมหานคร สมุทรสาคร นครปฐม และสมุทรสงครามนั่นเองนะคะ ซึ่งก็ขอให้ประชาชนบริเวณนอกแนวคันกั้นน้ำนะคะ เฝ้าระวังสถานการณ์ดังกล่าว หากต้องการความช่วยเหลือนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ที่กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย สายด่วน หนึ่งเจ็ดแปดสี่ นั่นเองนะคะ สำหรับพยากรณ์อากาศในช่วงของวันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบแปด นี้นะคะ บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมประเทศไทย และทะเลจีนใต้นั้นมีกำลังอ่อนลง ทำให้ประเทศไทยตอนบนนั้นจะมีอุณหภูมิสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสนะคะ กับมีหมอกในตอนเช้าและมีหมอกหนาบางพื้นที่ ส่วนมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังปานกลางที่พัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามันจะมีกำลังอ่อนลง ทำให้ภาคใต้มีฝนเล็กน้อยบางแห่ง ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันจะมีกำลังอ่อนลง โดยอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร อ่าวไทยตอนบนและทะเลอันดามันนั้นมีคลื่นประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งสูงคลื่นประมาณ หนึ่ง เมตรนั่นเองนะคะ นอกจากนี้นะคะทางด้านของรองโฆษกนะคะก็ยังได้กล่าวเพิ่มเติมอีกนะคะว่าการเบิกจ่ายเงินช่วยเหลือประชาชนจำนวน เก้าพัน บาทตามข้อสั่งการของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีนั้นนะคะความคืบหน้าล่าสุดนะคะทางด้านของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะได้ส่งข้อมูลผู้ประสบภัยในพื้นที่ สิบหก จังหวัดให้กับธนาคารออมสินแล้ว ยี่สิบ ครั้งนะคะข้อมูลล่าสุดณวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบแปด ค่ะโดยธนาคารออมสินโอนเงินสำเร็จผ่านพร้อมเพย์ ยี่สิบ ครั้งจำนวน ห้าแสนเก้าหมื่นหกพันสามร้อยเจ็ด ครัวเรือนนะคะซึ่งก็เป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น ห้าพันสามร้อยหกสิบหก ล้านบาทค่ะแล้วก็อยู่ระหว่างการจัดสรรงบประมาณเพิ่มจาก สามจุดสอง แสนครัวเรือนนะคะในสัปดาห์ก่อนเป็น ห้าจุดห้า แสนครัวเรือนค่ะซึ่งเจ้าหน้าที่กำลังเร่งในการตรวจสอบข้อมูลเพื่อที่จะเสนอการขออนุมัติงบประมาณจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเพิ่มเติมในเดือนนี้ต่อไปอีกด้วยนั่นเองนะคะและสำหรับข่าวต่อไปนะคะที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังค่ะทางด้านของรัฐบาลนั้นได้เร่งบริหารจัดการมันสำปะหลังไม่ให้ล้นตลาดจนทำให้ราคาตกต่ำนะคะโดยสั่งการให้ธกส.เดินหน้าโครงการการชะลอเก็บเกี่ยวมันสำปะหลังช่วยเหลือครัวเรือนสูงสุด ห้าหมื่น บาทนั่นเองนะคะโดยแนะนำให้กับผู้ที่สนใจนะคะติดต่อธกส.ตั้งแต่วันนี้ได้นะคะจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ค่ะพร้อมกับขยายเวลากำหนดในการชำระหนี้ หก เดือนเพิ่มขึ้นนะคะโดยมีเพิ่มเงินทุนหมุนเวียนช่วยเหลือเกษตรกรตามนโยบายเกษตรกรต้องอยู่ได้ของรัฐบาลนั่นเองค่ะโดยทางด้านของนายอนุกูลพฤกษานุศักดิ์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะได้เปิดเผยว่ารัฐบาลโดยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์หรือว่าธกส.กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะได้ดำเนินโครงการชะลอการเก็บเกี่ยวมันสำปะหลังปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ดทับหกสิบแปด ตามนโยบายของรัฐบาลวงเงินสินเชื่อรวม หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ดจุดห้าสิบ ล้านบาทนะคะเพื่อชะลอการเก็บเกี่ยวผลผลิตมันสำปะหลังนะคะเป็นระยะเวลา หก เดือน ซึ่งขณะนี้นะคะก็ถือเป็นช่วงที่ผลผลิตออกสู่ตลาดกระจุกตัว ส่งผลให้ราคามันสำปะหลังนั้นตกต่ำลงค่ะโดยการดำเนินการของรัฐบาลตามโครงการนี้นะคะจะสามารถทำให้เกษตรกรนั้นนำเงินไปใช้เป็นเงินหมุนเวียนและค่าใช้จ่ายที่จำเป็นในครัวเรือนระหว่างรอการเก็บเกี่ยวได้นะคะและก็จะไม่ทำให้ตลาดมันสำปะหลังตกต่ำลงนะคะจนเกิดปัญหาอื่นๆตามมาค่ะทั้งนี้การบริหารจัดการของรัฐบาลตามนโยบายนี้จะทำให้เกษตรกรนั้นสามารถขายพืชผลทางการเกษตรให้ราคาที่คุ้มค่าแก่การเพาะปลูกมากขึ้นนั่นเองนะคะสำหรับผู้ที่เข้าร่วมโครงการนะคะจะต้องเป็นเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนผู้ปลูกมันสำปะหลังกับกรมส่งเสริมการเกษตรและยังไม่ได้เก็บเกี่ยวผลผลิตปีการผลิต สอง พันห้าร้อยสิบเจ็ดทับหกสิบแปด ค่ะ ซึ่งเกษตรกรนั้นมีสิทธิ์เข้าถึงมาตรการในครั้งนี้ได้มากกว่า สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ครัวเรือนนะคะ แล้วก็ให้กู้ครัวเรือนละไม่เกิน สองพันห้าร้อย บาทต่อไร่ ไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ต่อครัวเรือนนะคะ วงเงินสินเชื่อรวมนะคะ ไม่เกิน ห้าหมื่น บาทต่อครัวเรือนค่ะ โดยเกษตรกรนั้นชำระอัตราดอกเบี้ยเพียงร้อยละหนึ่งต่อปี ส่วนที่เหลือนะคะ รัฐบาลรับภาระชดเชยดอกเบี้ยแทนเกษตรกรและให้ผ่อนชำระเป็นระยะเวลาไม่เกิน หก เดือน นับตั้งแต่วันกู้นะคะ ทั้งนี้ไม่เกินวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยสิบแปด นั่นเองค่ะเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการพักชำระหนี้ให้กับลูกหนี้รายย่อยตามนโยบายของรัฐบาลนะคะ สามารถเข้าร่วมโครงการนี้ได้เช่นกันนะคะ นอกจากนี้นะคะ ทางด้านของธนาคารยังเปิดให้เกษตรกรลูกค้าที่ใช้บริการสินเชื่อเพื่อปลูกมันสำปะหลัง ฤดูกาลปีผลิต สองพันห้าร้อยสิบเจ็ดทับหกสิบแปด นั้น สามารถขอขยายระยะเวลาชำระหนี้เดิมออกไปได้ไม่เกิน หก เดือนนับตั้งแต่วันที่กู้เงินตามโครงการแต่ไม่เกินวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยสิบแปด เพื่อบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายให้แก่เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการที่อาจมีรายได้ไม่เพียงพอชำระหนี้ตามกำหนด เนื่องจากชะลอการเก็บเกี่ยวตามเงื่อนไขของโครงการนะคะ ทั้งนี้เกษตรกรลูกค้าผู้ปลูกมันสำปะหลังที่สนใจเข้าร่วมโครงการชะลอการเก็บเกี่ยวสามารถติดต่อเพื่อแจ้งความประสงค์ได้ที่ธกส.ทุกสาขาทั่วประเทศค่ะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด นะคะ หรือว่าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ call center ศูนย์สอง ห้าห้าห้า ศูนย์ห้าห้าห้า นั่นเองนะคะ และสำหรับข่าวต่อไปนะคะ ที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังค่ะ ทางด้านของกระทรวงวัฒนธรรมนะคะ ได้ชวนชมนิทรรศการ When Life Become Light and Light Become Life นะคะ โชว์ผลงานจิตรกรรมล้ำค่า โดยมีศิลปินแห่งชาตินะคะ กำจรสุนพงศรี ซึ่งก็เปี่ยมด้วยความงดงามนะคะ รวมไปถึงอารมณ์และก็ความคิดสร้างสรรค์ผ่านการใช้ลายเส้นนะคะ ในการใช้แสงในการสร้างสรรค์ศิลปกรรมอย่างลึกซึ้ง ซึ่งก็จัดขึ้นในระหว่างวันที่ แปด กุมภาพันธ์ จนถึง แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ ณ สีเวียงแกลเลอรี่ เขตบางรัก กรุงเทพมหานครนั่นเองค่ะ โดยทางด้านของนายประสบเรียงเงิน ปลัดกระทรวงวัฒนธรรมนะคะ ได้เป็นประธานในพิธีงานนิทรรศการ ซึ่งก็จัดแสดงผลงานศิลปะของศาสตราจารย์กิติ คุณกำจร สุนพงศรี ศิลปินแห่งชาติ สาขาทัศนศิลป์จิตรกรรมประจำปีพุทธศักราช สองพันห้า ห้าร้อยสิบสาม นะคะโดยได้กล่าวว่าการจัดกิจกรรมนี้นะคะจัดขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองและให้เกียรติแก่ศาสตราจารย์และก็เพื่อให้ศิลปินนักศึกษาเยาวชนผู้ที่สนใจงานศิลปะนะคะได้ศึกษาแนวคิดแนวทางในการสร้างสรรค์และก็ชื่นชมความงดงามทางศิลปะร่วมสมัยของศิลปินผู้ทรงคุณค่าค่ะซึ่งก็จะเป็นจุดเริ่มต้นในการสร้างแรงบันดาลใจและก็เผยแพร่ทางด้านมรดกทางศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัยสู่สาธารณชนเพื่อส่งเสริมให้มีส่วนร่วมในการสืบสานรักษาและต่อยอดมรดกทางศิลปะวัฒนธรรมค่ะซึ่งศาสตราจารย์กิตติคุณกำจรสุนพงศรีนะคะเป็นบุคคลที่มีความรู้ทั้งทางด้านงานศาสตร์และศิลป์นะคะแล้วก็ได้รับการยกย่องอย่างกว้างขวางในวงการศิลปะค่ะอาจารย์ได้สร้างสรรค์ผลงานจิตรกรรมอันมีลักษณะที่โดดเด่นและก็เฉพาะตัวผ่านการสะท้อนแนวคิดความรู้สึกและอารมณ์ได้อย่างลึกซึ้งในเทศกาลในครั้งนี้นะคะนำเสนอผลงานภาพจิตรกรรมและภาพจิตรกรรมสื่อผสมนะคะของอาจารย์ที่ได้สร้างสรรค์ขึ้นในช่วงของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า จนถึง สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ค่ะก็เป็นผลงานศิลปะที่เปลี่ยนไปด้วยความงดงามและความคิดสร้างสรรค์ผ่านการใช้เส้นและแสงในการสร้างสรรค์ศิลปะวัฒนธรรมนะคะแล้วก็เป็นการผสมผสานระหว่างเทคนิคการวาดภาพแบบดั้งเดิมและเชื่อมโยงกับชีวิตประจำวันโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อแสงและเส้นนั้นเข้ามามีบทบาทในการถ่ายทอดอารมณ์นะคะความรู้สึกและการเล่าเรื่องราวผ่านภาพจิตรกรรมได้อย่างลึกซึ้งท่านเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ศิลปินและนักศึกษาสาขาศิลปะในฐานะศิลปินแห่งชาติและก็ผลงานของอาจารย์นั้นเป็นการแสดงให้เห็นถึงคุณค่าและก็ผลงานศิลปะที่มีค่าต่อสังคมอย่างเห็นได้ชัดนั่นเองนะคะซึ่งการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะคะก็จัดตั้งแต่วันที่แปดกุมภาพันธ์จนถึงแปดมีนาคมสองพันห้าร้อยสิบแปดนั่นเองนะคะณศรีเวียงแกลเลอรี่เขตบางรักกรุงเทพมหานครเปิดให้เข้าชมเวลา สิบนาฬิกาจนถึง สิบเก้านาฬิกาหยุดทุกวันจันทร์นั่นเองนะคะก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สอง ห้า เก้า ห้า สาม ห้า เก้า หก นั่นเองค่ะและสำหรับข่าวสุดท้ายในวันนี้นะคะที่เราได้นำมาฝากให้กับผู้ฟังค่ะซึ่งวันนี้นั้นก็ตรงกับวันมาฆบูชานั่นเองนะคะซึ่งวันมาฆบูชาค่ะเป็นวันสำคัญของชาวพุทธเถรวาทและเป็นวันหยุดราชการในประเทศไทยนะคะมาฆบูชาย่อมาจากมาฆปุรณมีบูชาค่ะซึ่งก็หมายถึงการบูชาในวันเพ็ญกลางเดือนมาฆะตามปฏิทินฮินดูหรือว่าเดือนสามตามปฏิทินจันทรคติไทยนะคะซึ่งก็จะตกอยู่ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์หรือว่าเดือนมีนาคมนะคะแต่ถ้าหากปีใดนะคะมีเดือนแปด สองหนก็จะเลื่อนไปทำในวันเพ็ญเดือนสามหลังจากวันเพ็ญเดือนสี่วันมาฆบูชานะคะได้รับการยกย่องเป็นวันสำคัญทางศาสนาพุทธค่ะ เนื่องจากเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นเมื่อ สองพันห้าร้อย กว่าปีก่อนนั้นนะคะ นั่นก็คือพระโคตมพระพุทธเจ้าทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ท่ามกลางที่ประชุมมหาสังฆสันนิบาตครั้งใหญ่ในพระพุทธศาสนา คัมภีร์ปัญจสูตรนีระบุว่าครั้งนั้นมีเหตุการณ์เกิดขึ้นพร้อมกันสี่ประการค่ะ คือพระภิกษุ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปได้มาประชุมพร้อมกันยังวัดเวฬุวันโดยมิได้นัดหมายค่ะพระภิกษุทั้งหมดนั้นเป็นเอหิภิกขุอุปสัมปทา หรือว่าผู้ที่ได้รับการอุปสมบทจากพระพุทธเจ้าโดยตรง พระภิกษุทั้งหมดนั้นล้วนเป็นพระอรหันต์ผู้ทรงอภิญญาหก และวันดังกล่าวนั้นตรงกับวันเพ็ญเดือนสามค่ะ ดังนั้นจึงเรียกวันนี้อีกอย่างหนึ่งว่า วันจาตุรงคสันนิบาตนั่นเองนะคะ หรือว่าวันที่มีการประชุมพร้อมด้วยองค์สี่เดิมนั้นนะคะก็ไม่ได้มีพิธีมาฆบูชาในประเทศพุทธเถรวาทนะคะ จนมาในสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือว่ารัชกาลที่สี่นะคะ พระองค์ทรงได้ปรารภถึงเหตุการณ์ครั้งพุทธกาลในวันเพ็ญเดือนสามดังกล่าวนะคะ ว่าเป็นวันที่เกิดเหตุการณ์สำคัญยิ่งควรประกอบพิธีทางศาสนาพุทธนะคะ เพื่อเป็นที่ตั้งแห่งความศรัทธาเลื่อมใส จึงมีพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมนะคะ ให้จัดการพระราชกุศลมาฆบูชาขึ้นการประกอบพระราชพิธี คงคล้ายกับวันวิสาขบูชาคือ มีการบำเพ็ญพระราชกุศลต่างๆ และมีการพระราชทานจุดเทียนตามประทีปเป็นพุทธบูชาในวัดพระศรีรัตนศาสดาราม และพระอารามหลวงต่างๆ เป็นต้นนะคะ ในช่วงแรกค่ะ พิธีมาฆบูชาคงเป็นการพระราชพิธีภายใน ยังไม่แพร่หลายทั่วไปนะคะ ต่อมาความนิยมนะคะ จัดพิธีมาฆบูชาจึงได้ขยายออกไปทั่วราชอาณาจักรปัจจุบันนะคะ วันมาฆบูชานั้นได้ประกาศให้เป็นวันหยุดราชการในประเทศไทยโดยพุทธศาสนิกชนทั้งพระบรมวงศานุวงศ์ พระสงฆ์และประชาชนประกอบพิธีต่างๆนะคะ เช่นการตักบาตร การฟังธรรมเทศนานะคะ การเวียนเทียนเป็นต้นค่ะ เพื่อที่จะบูชารำลึกถึงพระรัตนตรัยและเหตุการณ์สำคัญดังกล่าวค่ะ ซึ่งถือได้ว่าเป็นวันที่พระพุทธเจ้าประทานโอวาทปาติโมกข์ ซึ่งกล่าวถึงหลักคำสอนอันเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา ได้แก่ การไม่ทำความชั่วทั้งปวง การบำเพ็ญความดีให้ถึงพร้อม และการทำจิตใจให้ผ่องใส เพื่อเป็นหลักปฏิบัติของพุทธศาสนิกชนทั้งมวลนะคะ นอกจากนี้นะคะ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า รัฐบาลไทยนั้นยังได้ประกาศให้วันมาฆบูชาเป็นวันกตัญญูแห่งชาติอีกด้วยนั่นเองค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือเรื่องราวข่าวสารดีๆที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังในช่วงรายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทยค่ะ หากคุณผู้ฟังท่านใดนะคะ สนใจรับฟังรายการเราย้อนหลัง รับฟังได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast ดิฉันกันทิยาพรเนตรชัยรัตน์รวมถึงทีมงานรายการทุกท่านต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อน พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ